มาเลยทุกคน มื้อนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเบิ่งแมงกะพรุนลาว <laughs> นั่นก็คืออันนี้นี่เอง <laughs> ไม่ใช่แล้ว อันนี้แม่นกุ๊บเนาะ เออ กุ๊บประเทศลาวเด้อทุกคน แล้วก็เอาเฮ็ดย่อยๆๆใส่มันก็จะเป็นแมงกะพรุนนะทุกคนนะ เออ เพิ่นตกกำลังตกแต่งสถานที่เด้อทุกคน เพราะว่าเฮ็ดป้อนบีทาดป้อนบีสิมอย่างนี้แหละ อืม อยู่ที่วัดป่าโศกคำแสนเนาะทุกคนเนาะ ใจกลางเมืองหนองบกเลยนะทุกคนนะ โอเคทุกคน เบิ่งบรรยากาศของเพิ่น งามงามเพิ่นตกแต่งสถานที่งามขนาดเลย ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงปลายเนาะทุกคนงานกำลังสิเริ่มขึ้น อยู่นี่ก็จะเป็นแบบว่าอั่นวิถีชีวิตของประชาชนอิหยังนี่นะเด้เห็นเนาะ
หลา
มีการเฮ็ดแบบการอันอันตำหอกตำฮูกอิหยังหั้นนะ
เนี่ย อืม
มีพืมมีหลาพืมน้อยกะสาลอดหยังนี่แหละ เออ หลายอย่างเด้ เพิ่นก็ปั้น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 อันนี้แหละ เพื่ออิ้วเอาฝ้ายเอาอิหยังหั้นนะ
นี้ปั่นเดี๋ยวนี้
โอ้ยทุกคนบรรยากาศดีดี มีเกวียนประเทศลาวอีกแล้วทุกคนดิ เกวียนประเทศลาว เฮ้ยไกด์น้อยของเฮาก็มาเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> เอ็มเอ็มพามาไกจา Channel มาแล้ว อืม อันนี้แม่นฝาประตูทุกคน ป้าเฮ็ดแบบปานีตแฮงทุกคนนะฝาประตูได้นี่ค่ะ มีที่นี้ที่เดียวประเทศลาว แบบคือตัวจริงเลยศิลปะงดงามขนาดทุกคน เฮโลทุกคน วันนี้พวกเราพาทุกคนมาอยู่ที่วัดป่าโซกคำแสนเนาะทุกคนเพิ่นเฮ็ดวิพิธีการป้อนบีสิมนะทุกคนเนาะอะมื้อนี้พวกเราก็ได้อะนะพากันมาย่างเลาะลิ้นเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนเราอยู่ที่วัดป่าโซกคำแสนเนาะทุกคนเนาะนางเอมมี่กับพ่อปาปีพามาพาทุกคนมาป้อนบีทาดเนาะมื้อนี้เนาะพระธาตุอยู่ที่วัดป่าโซกคำแสนเนาะทุกคนเนาะโอ้บรรยากาศวัดเงียบสงบขนาดทุกคน วัดอยู่ใจกลางเมืองแต่ว่ามีแต่ป่า <laughs> เพราะว่าขี่เข้ามาอีกหน่อยหนึ่งเนาะ เมื่อกี้พวกเราก็ได้เข้าไปอั่นป้อนบีทาดเนาะทุกคนเนาะซื้อชุดป้อนหั้นแม่นหนึ่งแสนหนึ่งแสนกีบเนาะทุกคน อื้อหือเพิ่นตกแต่งได้งามหลายทุกคน ว้าว
บ่เห็นนะ
โอเคทุกคน พวกเรากำลังย่างอ้อมนะทุกคนเนาะเออย่างอ้อมพระธาตุ อ้อมหอพระธาตุมีแต่ป่าเนาะทุกคน แต่ว่าวัดนี้แม่นตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะจ๊ะทุกคน ตั้งอยู่ในเมืองของเมืองหนองบกเลยนะทุกคนนะโอ้ยลักษณะของพระธาตุก็สิคือแบบ อยากออกลักษณะพระธาตุศรีโคตะบองหน่อยหนึ่งยอดแถวจอมก็จะคือแบบว่า อยากคือลวดลายเป็นแบบพระธาตุพนมหั้นนะทุกคน เบิ่งดู มีกุฏิของ ยาคูเยอะแยะมากมายเลยทุกคน เพิ่นตกแต่งสถานที่นี่งามหลาย เพิ่นเอากุบเฮ็ดได้ทุกคน แล้วก็เอาเฮ็ดผ้าย่อยๆย่อยๆ
ไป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 เหนียวเข้ามือ
ทุกคนเรากำลังมาป่อนบีสิมทุกคน
โอ้นั่งอยู่นี่
ทุกคนเรามาป่อนบีสิมทุกคน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมามามาเข้ามาเข้ามาหลายๆคน
มาป่อนบีสิม อันนี้คือพวกเราได้ซื้อเนาะ ชุดหนึ่งแสนหนึ่งเนาะ
มาเด้ออ่ะอธิษฐานเอา
โอเคอธิษฐาน สมาชิกก็มานำ แม่นบอก จับมันก่อนจ้ะ ไปลูกไปเอาเอาเอา